ตา,าเมื่อคืนนี้นี่โอ้โหนี่นี่นี่เดชเบาเดินก็มาหอดนี่สวัสดีเด้อพี่นอ้อง มาชิมาแต่เมื่อวานนี่บ่อเลาะบ่อเดือนบ่อเลาะเลยกับผู้ลานทิมไปอยู่เหือผู้อามนำแกเมื่อยเมื่อวานนี่เพราะว่าเป็นห้าหกเดือนได้กินเบียร์ได้กินเหล้าเมื่อวานนี้เลยก็พาน้องทายบ่อเลาะกินกินบาจักล่างวันนี้นะประมาณช่องล่างเลยมาคาเตียงเลยมาคาเตียงเลยเกรียมอะไรก็ต้องทำวิธีเหตุต้องเอานางออกซะก่อน จานอนตาโตเลยก็ยาวเด็กกอยปลาคึงเามาเด้อพี่น้องกินข้าวรำกันจะด้วยจะด้วยจะดยบอกพิมมายังมาทันสบายดีกองนะพิมพ์เป็เชอกเราโต๊ะมาเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีก็ดูเออเห็นบอกมาได้สบายดีฮะสบายดีสบายดีเออ สบายดีพ่อแม่พี่น้องืันนี้ที่ขึ้นไปหายิงนกก่อนทั้งนกเขาแล้วก็นกน้อยนกพวกนกเป้าแล้วก็ไก่น้มันขันตอนนี้นะแต่มาเสานี่ว่าจะตื่นแต่เสาครับเมื่อยๆเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ฮะกหางวงป่าเนี่ยขึ้นไปทางนี้ก่อนนี่เชิญนกเขากิน,นี่ไก่ขันจะติดในรถนี่ลองไป

ไริได้ยังคือเกาตอนนี้สิพากันสิไปลงหาทีมลงไปหาทีมงานแล้วก็ยามเบ็ดยามสวยลายจานไป่ามันหลุดเบ็ดจากเบ็ดนะ้าไปลุ่นเบ็ดนำกันว่าสิถึกปลาใหญ่อีกหรือบอ่จากถึกบ่ถืกเพว่ามเมื่อคืนนี้น่ะนอนดึกแน่ ได้ยามได้ปลาคิงแล้วก็อาบน้นนำลมกับพี่น้องที่จะามาใส่เบ็ดอยู่พี่จนหนึ่งโมงปลายนอนบุอิม่มซ้ำตัวนี้นะกินข้าวแล้วก็สีนอนต่อพยายามเบ็ดก่อนปลาคิงเมื่อคืนนี้ก็พลัดพูกไว้นั่นเศร้านี้จักรีึิจาโตอีกแต่เมื่อวานนี้นะถือพูดเลย อยู่ทางเทิงพุ่นเทนีบุึกแต่เฮามันใจเท่านี้เพราะว่าเท่นี้น่ะมันจะมีผุ่ใหม่วกอันนี้ลายเป็นผุ่ใหม่ก็ไม่ละลาย,ลายคิดว่าเท่นี้จะมีสีกว่าที่แท้นะพุตั้งแต่พุ่นไปพุ่นหากอันพี่น้องเฮาที่เพิ่นใส่เพิ่นใส่เพิ่นเอาหอยใส่นะได้ได้ไดลายกว่าเฮาอีกมีปลาต้นละ สี่หาขีดก็ะมี่เพิ่ว่าพี่น้องนี่สายเอ็นยังขาดนี่นะคอสชิมเป็นใหญ่แห้งแล้วตัวนี้นี่ป๋าตัวนั้นกระขาดเมื่อกี้นี่นะป้าบักใหญ่ซ้ำขาพลอยสะโดนะน้ำน้องดากะเบ็ดหักปุ๊สายเอ็นทันนี่คิดว่าชิูโบยู่ยำพี่น้องเอ,อ้ย เป็นได้วาฬมเสาวนี่คือบได้สะดูจนเห็นข้างในกี้ดีนะนี่นีนน่ล่างตัวนี้นี่ิได้เลยกันโบถึกให้เห็นกับโบได้สิได้ดอกอุ๊ยตี่ขาดชายขาดญ่เฮงหรือซ้ำขาอะไรบบเฮงเห็นพุ่นบบเฮงอยู่้างนั้น ดำใหญ่เลยอยู่หันกระขาดอยู่นี่กระขาดน่าเสียมนูถือปลากฏมาโชว์กินปลากฏต่อปพอพี่น้องนี่บี่ยู่นอซายชำนิีคันปลาประมาณสามสี่โลปลาสิดาแฮงเลยยา,ตามตะเสาบางที่ก็ได้เลยมียนันสวยโหดหลุดปลยสีลัไลลงได้ปลาจากโต นี่ก็ลุดอีกแล้วเห็นบาทรายนี่กระชิคขาดเลยทรายกันดงนี้บึงเยียจนขึ้นมาจากเวทโอ้ยเป็นยันพยายามสวยปุบจักพี่น้องนี่7จ็ดโมงตรงตอนนี้ถูกอ๋อก็ถือแบบนี้วันนี้คือเป็นแัวนี้ อันนี้กระเบิดหางมันนะนี่หางจะกุดถือตัวเดียวซอนี่เนะบิ่งนำบุกลงเลยนะยาวมาทนายก็มีตะขีตมลงไหวลงว่าลิล่นนำลงนับมือลงตลอดมีแต่อหอยนุ่งหอยนกหอยแลน ไอยใกล้โบมนันโบมนันเป็นน้ำนองดากับหลานและบดถือจะใช้สองคนนะถือพยายามสองคนพี่ลางพีกับแปลกได้บนันนี้ยังและคือมาพันชัยยืเถึงบันนี้ เราตวสิเป็นเตอนคืนนี่เช้าวนี้เป็นคืนนี่มือมาเต็มไปหมดเลเป็นน้ำหายามซอยโพดปลาถึกมันก็ลุดมันแจงเลยแบบปลามันตื่นนะมันตกใจมันก็แลนไต่แลนเหนือมันขาดสามสี่ลังหาลังเลยลุด บอรเราได้บ่นี่ยังอีกหลังจุดท้ายหลังตัวนี้กับบ่ถือหลังตัวน้ำหมดบ่อโดมกับบ่ถือชวนมือสาวงอมเลยโอย ขาแบบง่ายไปหนิโอ๊ยเบ็ดมื่อเชน Pay ี้ได้จะสองโต ป่ากับใใหญ่ป่าใหญ่รถบดขาดบดผูวนองดากับลานยังไปทางนั้นบ่โดมกันลอยไปทางนั้นปลาหมดตัวนี้นะสีต่ตัวตัวหนึ่งตายสามตัวยังเป็นคิดว่าซ้ำซ้ำนี่นะพอดีตามเบ็ดอยู่แต่ว่าตัวนี้มันใหญ่ผูดนะก็เลยทำบ่อยากตามไปได้อันนี้ก็ปลามขึ้นนี่คือกันแต่ว่าเขัวไวมันตายก็เลยคัวไวจุดนี้ก็ชิคัวไวชิปีงไวแหละ

ไป,นะนปเไนี่ยไปกินปลาเค็งเั่นยานอยู่ได้เสือกสมือนี่ปลาสะดสวกเมื่อเช้านี่นะกัวนี่บ่เฮียงเห็นไงนว่านี่ลายเทาเสือกบ่อยู่เลยกำลังเห็นแบบมันกำลังตีงตีงตีง,ตงกำลังจิ้ไปจับเอาเรียบร้อยขาดไปก่อนเสียดายเบ็ดขาดลายเลยเลยสั่งเสือกใหม่มาใส่มาเนี้

เต่าทองไปสองเต่าอันนี้บนหนึ่งเข้าหนึ่งนำส่วนบนนี้มันปีงปลาปลาตะมัวร์หนี่งปีงไว้เป,ป็งปีงสามโตพอ หองทองพรัยังทาบาเดือนบาเดือนเพิ่นชลลงมากับลูกเพิ่นตอนนี้พ keep, เพิ่นยังอัพคลิปไปลงอยู่ป่าอะไรอันนั้คือทางพักบา้านเฮานะทาบาเดือนมาจะกอยปลาพอตอนนี้พักเฮาบ,บ่ครบกินปลาจุนี้ก่อนตอนนี้กินข้าห้องทองทาบาเดือนน้องดาวพิ่นปนปลานี่แม่ครัวเฮาสวั <c oughs> สดีสวัสดีทุกคนสวัสดีพนปนตากันน้องๆเนี่ย คนปลาเลยครับปีงปลาตัวหนึ่งมูอทาวไว้พอมันโหดอ,อากาศนะคมีบ่มีต้นใหม่กว่านำขันยำพลผูคือใส่เบ็ดวางั้นตะไปหากบพูนม่เปื่อยนะกลายม่เปื่อยไปอีกบเดินกันยังบ่มาอยู่ถา้าบาเดินมาเปนจุกชิกกอยปลาจิกเสร็จมาเดินพี่น้องกินข้าวเช้า โดนลำบุญโดนลำบุญกินบนป่ามาลองกินบนป่าอีกโอ้กินปลานี่ลวกผักผิ้ักหนาอผักโตัวขาแกงวัวนี่นะว่าอยู่ได้ลืมเนาะลายบบกยังลายแบอุดยังเป็นโตนเพล่ะปนป่าปินปลา

มันติดมันขาดมันยู้ละมันจะมาตั้งใจเออบัตรอะไรแกมาหนึงกาให้พ่นทานกางอ่ะทานอะไรกางตุนมันโบนทานก้อนมาไล่โบนล่างตุกมาจังเลยผมเนี่ยท้

Mình <laughs> <laughs> làm ngặt cả mùi Băng để Chờ rồi Á, của hè rồi bỏ đường cả mọi này xin đi ไปชิมาตะเมื่อวานนี้บ่อเล<ด> <extracting S 2> าะบ่อเดือนบ่อเลาะเลยกับผู้ลานทิมไปอยู่เหือผู้อามนำแกเมื่อยเมื่อวานนี้เพระาะว่าเป็นห้าหกเดือนได้กินเบียร์ได้กินเหล้าเมื่อวานนี้ <c ười> เลยก็พา,าน้องสาซบา่อเลาะกินกินมาจักล่างวันนี้นะนน <c ười> ประมาณช่วงล่างอะไรมาคาเตียงเลยามาคาเตียงเลยแบบข้าเจ้ามาเล่นนำเลยเชียร์ใจแบ่ตัวตายนะครไงแกมกระดูกอีบ่เบิร์ดทั้งกระดูกทั้งทั้งนัง เห็นอยู่วันนี้บ่ดึงนคิตัวอันวันนี้พี่น้องเลยเพื่อนบอกว่าออกปลาดำกันเด้อบ่เฮนละทาแต่เสาบัดไปประมาณส่งสามโมงไปเหินเราเบื่อเราฟังเสียงไปแล้วอะเมาแล้วโอ้ยพยาเลยตามชี้เดือนเนี่ยไปฟังเพลงนินจะอยู่ป่าตลอดแล้วก็เมาเมื่อวันนี้ทนคายทนคายกันอยู่ทานปอยป่านี่แหละเอ้ากินข้าวก่อนให้โบเดือนเป็นคน เป็นคนแหล่ซีนออกเลาจึงที่ซอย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 คนคิดตัวคนคิดตัวคนคิดเมารำคาญเลยอย่าบ่นมาให้แล้วบอร์เอฟซีคอมาน้ำอ้อยน้ำอ้อยแล้วเรากระจัดซะบ่จัดให้เต็มเลยเมื่อวานสลองเบต้าโทษตาเดาโปรเจกต์ใหม่ป้ะสูตรของโมเฮียงคือเฮาซิลวก วิธีเขาแกะอันนั่งมันออกง่ายนะนี่โลซัมนีแล้วเขาก็พ่อี่เขาก็พอดีแกะแกะนั่งมันง่ายเลยบ่นนี่นั่งมันโบโบหอนปันญายโบเดือดปันญาย

กุยุนี่มาหวเนทางตักมาเดฮะใจนลอยจะมีามหาเยิ่งแฟนผระ้กับบานเลยจนเดนระ้แกะเลยกระบกไวมากใหตมอละหลวงปู่ละเดี๋ยวมอเตีบานนี่ไปวล่นมาตะก

ตาตองเลยก็ยาวอะไรทำกูตะเตะกะเละเปือนว้าวเยอะเยิ่นเลยคว้าในตู้ยาวเลยนอนบนมีตับไล้ต่ลังบื่อเลยไม่ได้เด็ก้อยปลาเคืองทองแต่พักกับพักบัวกับบ่มี หอมเสริมหอมลาบเป็ยังกับบ่มีบ่ขบบยามันขันยุ่มจังตอนี่บุรีอืดผักเสริมนี่เอาไม้เอาไม้ตอนตอนแรงจัดการไม้ักเของแต่ว่าสำนีก็ครับอยู่บนเนื้อมันขันบ่มักครัวได้แต่ว่าตัวนี้มันสุกแล้วกินได้อยู่เป็นคนง่ายๆมาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันจะโดยจะบอกพิมยังมาทนสบายดีกองนะพิมพีเราไปเจอกองโตโตมาเดินพินังเอ้ยสบายดีก็ดูเออเห็นบอกมาดีสบายดีหันสบายดีสบายดีกินข้าวนำกันบมาดีสบายดีแบบนี้แหละเห็นบอกยังกับสบายดีก่อนนวดบ่อยนวดพลังในโจนในโจนหนทางกองเตามาพี่น้องกินข้าวมาจะโดยนำกันจะโดยนำกันจะโดยนำกันกินก้อยปลาเคืองนี่ก้อยปลาเคืองปลากรดคัง แล้วก็ต้มพี่มึงของน้องดาแซบะแซบะหู้ไอ้เฉลายมันจะเค็มเกลือบะหมี่เค็มบะหมี่ห้าหองบะห้าหองโอเคกินเฉบทสบโลดมาบริมาณอยู่กินได้กินปลาบะหมก็ได้กินโลดเนาะมาแซบะพิมยกอยูหมูวานิลล่าบริษัทมาพามากินข้าวจะดุยจะดุยจะดุยเนี่ยนะประเดียบุตรมเสุกุลผักกับผักแกมยังกับไดเอามา อตอนนี้พากันกินเขา่าเที่ยงเรียบร้อยแล้ว12โมงเช้า16ว่าสีได้เดินทางไปต่อได้คือมือน,นี้ได้ปลามาแล้วได้ปลาแต่เมื่อวานนี้แล้วก็โทรให้บ่เดือนกับทีมงานเพิินลงมากินน้อยูพีแล้วก็ไปพุ่นเพราะเพิินกับคลิปพเพิินกับซเบิดแล้วแล้วก็พร้อมกันไปหาอยู่หากินอยู่เฮืนนนเินมันอดอยู่บ่ได้พี่น้องเลยมันอดบ่ได้ มันโมมีแนวกินนาลีอยู่บ้านหาซื้อก็ซื้อบัวใดหาพักหายากะจักสิบห้าใสกินแไปยอดมันตน้นโมเป็นง,งวบงเป็นขอ่อยนะก็เลยว่าเฮาชินเคยกับการหาอยู่หากินคันบอยากออกม,มันโมมียังกินก็นต้องได้ออกไป<ด>บบนี้แหละเอาพี่น้องไอซิบัอะไรย,ย่างหางฉลิญคลิปวิดีโอนี้กะสิคอรจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแต่คนอื่นมดกากขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วก็ท้าไปติดตามในเอพิแรกๆพอดีพี่น้อย